มีข้าวเหนียวด้วยนะพี่เจ๊เด้ กินข้าวเหนียวด้วย โอ้โห แซ่บแซ่บกินข้าวเหนียวไก่
ได้
เหลือกินน้ำอะไรครับ
อันนี้
ถึงไหมอ่ะ เดี๋ยวเอาเก้าอี้ก่อน
น้ำแข็งหล่นตรงนี้ด้วย
เอาน้ำด้วยครับกดน้ำมาพี่กินน้ำสไปซ์น้ำสไปซ์อันนี้ครับ กดเลยมากดเลยมาชิว โอเคเอาแค่นี้พอแล้ว อุ้ยคนนี้ขอด้วยอุ้ยอุ้ยน้ำแดงน้ำแดง คนนี้ขอน้ำแดง ขอน้ำแดงด้วย อ่ะน้ำแข็งก่อนนะคะโอ้โหแก้วโอ้โหบีบซะขนาด คนนี้มาแล้วจ้า อุ้ยหิวหิว พี่ที กินเลยครับ
มาหัว
นี่วันนี้มาม่ามีอะไรมาให้ด้วย กินเก่งมาก
อ่ะอ่ะจิ้มมาจิ้ม
น้องปอนน้องปอน ปอนพี่พลอย <laughs> ใครเขาจะพกข้าวเหนียวมา KFC กันนะ พี่ทีอ้ำ อ้าม อือหือ ดูไปนู่นแล้ว ข้าวเหนียวข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียว อือหือ บอกแล้ว กินไก่ KFC ก็ต้องมีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ยัมมี่ ว้าไม่เคยอยู่กับที่เลยคนเนี้ย เจ้าเทียหาย นี่เดี๋ยวเรามาดู นี่แม่นางก็ไม่แอบกินอยู่คนเดียวตรงเนี้ย อร่อยไหมคะ โอ้ยัมมี่ไหมคะทำไมหนูมานั่งอยู่คนเดียวอะคะ อะแล้วกลับโต๊ะเร็ว ดูนี่ เออ